อีเออารเออเอาข้อสองอีวาย วายี i อไอไคำที่สาม

คำที่ห้า a e c k n e k n e k คที คำที่หกคที่หก h, uk, h 5, e a B คำที่หก h 5, e a head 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 คำที่เจ็ด C H I N Nick T Chin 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 คำที่เจ็ด you mm -hmm. 8. A R M ARM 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 คำที่เก้า